เรื่องงานหงอกงานหงอก
อย่า สวัสดีนะครับ
ให้ขึ้นไม่ได้หรอ
เดี๋ยวคลิปนี้
เดี๋ยวทำงาน
พามาอยู่กับจานโอนะฮะ กับวิทย์สาวกรีด เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เนาะ
ใช่
อันนี้ขยันมากเลยครับวันหยุด
ไม่หยุดแล้วครับล้างรถถ่ายรูป
<laughs> โชว์หนะครับเดี๋ยวถ้าแกโอ้ย ขับรถไม่ล้างเลย ต้องล้างให้สวยๆแจ่มๆเลย FC เห็นกรี๊ดเลยคันนี้ ขับรถเหยียดขา โอ้รถช่างเหี่ยวนะฮะ <laughs>
เฮ้ยช่วยแล้ว
นี่ ว้า เท่นะคันนี้ นะ ไม่ใช่ ไม่รู้รถใคร เขาจอดด้วยนะ แรงอ่ะ ใช้ FC อาจารย์หูครับ FC พี่เลยครับ ไปมี FC โบกไหม คันเนี้ย
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่มีเลย
ไม่เห็นมีแต่ขอสามท่า
<laughs>
ทำท่าชีวิตก็เสียยังไม่ได้ทำเลย จับท่าหน่อยตามท่าหน่อย
หน่อยนิดเดียวครับ รถวิทชิวๆเมื่อไหร่จะแต่งเนาะพ่อแก่ไม่ให้แต่งบ่ ฮะ อุ้ยนี่มัน น่าจะแต่งข้างหน้านิดนึง บอกพ่อแก่ก็จัดเลยครับ โอ้สงสัยเช็คยางรถมั้งเนาะ
เดิมโพแค่นี้ เดิมเสาที่แล้ว เดิมเสาอีกแล้ว
น่าแปลก
ล้างแล้วก็ออกไม่ได้ครับต้องรอแห้ง
ฮะ เต้นนั่นแหละ เอ้ยทำไมเยอะ ย้ายอาชีพกันป่ะ เม็กซิจวนเนี่ยไปอยู่กับเซียตินนั่นเนี่ย
อยู่ที่งาน
เหมือนมอตาน ต้องลองดูครับทุกทีมงานนะ ชอบทีมงานไหนไปทีมงานนั่นเลย เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับเล็กๆเนาะ แรกๆนี่วิทย์ชิวๆนี่ขับรถไม่เป็นนะ
นี่เป็นแรกๆช่วง้
โอ ถ้าเสียคริสไม่ให้ขับนี่ก็ ไม่เป็นฮะ
ไม่ลองไม่รู้คนเรา
นั่นแหละ ต่อไปเขาจะเรียกอาจารย์แล้วอาจารย์วิทย์ อาจารย์วิทย์ชิวๆ เหมือนอาจารย์โอแล้วเนาะอาจารย์โอทำได้ทุกอย่างนะครับ แมคโครก็ได้ รถดั้มก็ได้นะ วันไหนแมคโครไม่มานี่อาจารย์โอ จัดเลยฮะ โอ้เช็คลมยางก่อน นึกว่า FC อาจารย์โอจะจอดถ่ายรูปเนี่ย
ที่ผมไม่มีแล้วผมไม่อยู่คนหนึ่งแล้ว
ไม่ได้อยู่เท่าหนึ่ง ทำไมถึงย้ายมาเนี่ยครับ
มีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยครับ
โอ้ อ๋อไม่ใช่หรอกครับนี่ก็อาจารย์โออยากมาทำงานใกล้บ้านนะฮะ ก็อยู่เสียตินนี่ก็ไกลหน่อย เมียคิดถึงครับไปไกล อยู่นี่เมียไม่คิดถึงนะครับมารับว่างๆก็มารับได้ มันไม่ไกลเท่าไหร่นะ2-3 โลก็ถึงบ้านแล้วฮะเนี่ยมันใกล้บ้านอย่างเงี้ยนะทำงานใกล้บ้านมันดี ใช่ไหม <laughs> จ้าจ้าโรไม่กล้าพูดเลยอะ ดูนะ โอ้รถนี้มันติดมะม่วงติดอะไรนะครับ ใบมะม่วงอะไรเต็มเลย ดีทุกทีมงานนะครับรถดำนี่ เนาะ ใช่ไหม
อะไร
วันนี้ก็จะทำไมเขาไม่หยุดอ่ะ
เขาให้ล้างรถพรุ่งนี้ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ถ่ายรูปทำไมอ๋อ
งานแต่ง งานแต่งทำการ์ดหรือเปล่า ผมก็ทำรูป
ทำการ์ด
ตั้ง ทำงาน
อ๋อ
วิ่งเขานะ
พอแต่เขาให้ล้างเลยแบบ
ชีวิตดิ่ง
จวดอะ เอาให้แจ่มๆเลย
ทีนี้ร้านกันเจอก็จอดยาวครับหมดงาน
ล้างแล้วก็จอ
<laughs> วิ่งไม่ได้นะทีเนี้ยล้างแล้วอ่ะ คันเนี้ยต้องเอาให้แจ่มๆเลยนะคันเนี้ย
แล้วถ่ายรูปไปเดี๋ยวรูปเขาจัดการเอง ไงวิทย์
เขาก็แต่งเองเลยเนาะรถล้างไม่ล้างเขาก็จัดการแต่งเองไง
ทำให้มันดูสะอาด
โอ้เช็คลมยางก่อนนะเมื่อกี้ โอ้ประมาณนี้โอ้40-50 ตันนี่แล้ว โอ้คันนี้พอเข้ากล้องกับเขาไหมเนี่ย วิทย์ คันนี้พอเข้ากล้องกับเขาไหมเนี่ย
เอาแม่เข้าเราก็ล้างไว้ซื่อ
<laughs> ล้างให้แจ่มๆมันก็เข้ากล้องไปก็ดูดีครับเดี๋ยวเขาแต่งเอง ช่างภาพนี่สุดยอดอยู่แล้ว โอ้สงสัยเขาไปลองชุดอีกมั้งเนาะ
มาแล้ว ร้านน้ำโพอยู่หลังบ้าน
เนี่ยได้ลำโพงเหมือนอาจารย์โอนี่ก็พอฟังเพลงอยู่นะ จวดเลย
เอาไว้ข้างล่างก่อน รู้ก่อนเปิดไม่ได้ ไม่รู้แหละดูไปดูไปดูไปตรงนู้นแบบ เอาของมา มาใช้นี่แบ็คนะ
ดาวิด ทีนี้รางสองคันนะทั้งนู้นไม่รู้กี่คันนะ ก็ถ่ายทะลุบริษัทบ่
เนี่ยน้ำ โอ้เร็วเลย
โอ้ทุกเกก็ไม่เทพื้นถึงนี่เลยเนาะ โอ้กระบะถือว่าทนอยู่นะ ยังไม่มีผุเลย แต่หนูได้มาขับรถคืนนะครับ
มาวันแรกก็กันชนหายเลยเนี่ยครับเขาหายเลย
อืม
เรียนก่อนนะเดี๋ยว เรียนก่อน เรียนก่อน
โอ้แต่จานโอในขับรถนิ่มมากเลยนะ ดูจากสไตล์การขับแล้วนิ่มมากเลย เนาะ แกชอบไหมอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆจะได้เที่ยวอะ ถ้าขับได้เที่ยวเนี่ยโอ้
เอาทิ้งอีก
แต่วิชาชิว โอ้เก็บได้ไม่โคเองนะเนี่ย อันนี้คู่มาสุเหมือนกันนะ
โอ้ยาน
น่าจะ200เลยเนี่ย
ตัว120พุ่งกี่200
<laughs> ก็จะ เมื่อกี้นี่เกือบเท่าเครื่องเลยนะเนี่ย ตักทีนี่โอ้ รถจะคว่ำเลยนะ
ไม่ ไม่